สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 4 แล้วนะ ดูขาตั้งกล้อง เดี๋ยวทำ2คลิปเลยนะ ไม่รู้เป็นคลิปเดียวกันหรือเปล่าวันนี้ไปเรียนแม่กับแม่ครูมาวิธีการปลดล็อกในชีวิตนะคะแต่วันนี้พี่มาให้นะคะ3ความลับ นะในการใช้กฏแรงดึงดูดให้เกิดผลลัพธ์ในชีวิตนะ มันเป็นยังไงเนาะกฏแรงดึงดูดอ่ะ นะคะ คือยกตัวอย่างเช่นนะ เท่านี้เราตื่นขึ้นมา <coughs> เอาเรื่องตั้งแต่ตอนตื่นเลยนะ ใจของเราเราเหมือนเราเขียนใบสั่งจักรวาลเนาะหรือว่าใจเราเนี่ยคิดเรื่องราวดีๆอ่ะก็จะเจอแต่เรื่องราวดีๆต่างกับกันถ้าในจิตของเราอ่ะรู้สึกว่า เราคิดถึง เรื่องนั้นมันก็จะเกิดกับตัวเองอ่ะนะคะ ให้เรานะคะมีความสุข มองโลกเขาเรียกว่าตีโลกให้เป็นแง่บวกเหมือนวันเนี้ยในครอบครัวอาจจะเจออะไรก็ช่างอ่ะอาจจะเจอเรื่องราวต่างๆนะ ก็ให้เราตีบวกว่าเฮ้ยโชคดีจังเลยที่วันนี้เรายังได้ตื่นขึ้นมามีลมหายใจโชคดีจังเลยที่เรายังมีแฟนมีลูกอะไรประมาณนี้ โชคดีแค่ไหนสมมติว่าบางคนอาจจะอยู่ในห้องเช่าแต่ไม่ภูมิใจในตัวเองใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าแต่ก่อนเราเคยเป็นก่อนแต่ทุกวันนี้เราภูมิใจค่ะโชคดีแค่ไหนที่เรายังมีห้องให้อยู่อะโชคดีแค่ไหนเรายังมีรถให้ขับ โชคดีแค่ไหนที่เรายังมีงานให้ทำทั้งที่แบบมันเกิดสถานการณ์แบบนี้ในบ้านเมืองอะนะ นั่นแหละโลกเราไม่สามารถไปเปลี่ยนโลกได้แต่ให้เราเปลี่ยนโลกภายในของตัวเองค่ะทุกคน แต่ว่าใครที่ได้ฟังโคตรโชคดีเลยนะเพราะว่า <coughs> เราอยากจะมาเป็นช่วยเหลือผู้คน เพราะในสถานการณ์บางทีอะ ในสิ่งแวดล้อมรอบข้างอย่างเงี้ยค่ะ บางทีอะเราจะปลดล็อกได้ยังไงเนาะทุกคนแต่ก่อนพี่ก็ปลดล็อกไม่เป็นค่ะต่อให้มันเจออะเราก็ต้องมานั่งพี่ทวนนะคะ ทาแป้ง พี่นั่งมานั่งสวดมนต์ค่ะนะหนึ่งอ่ะพี่จะเคลียร์จิตตั้งแต่วันแรกสมมติว่าเจอสถานการณ์อะไรพี่ก็จะมาขอบคุณบอกรักตัวเองแล้วก็บอกฉันรักเธอมากนะอะไรเนี้ย ขอบคุณนะที่เธอทำให้ฉันมีสติมาปรับอารมณ์ได้อะไรแบบเนี้ย เราต้องพาตัวเองหนีจากกรรมที่มันกำลังจะเข้ามาในตัวเราค่ะให้มันออกไปจากชีวิตเราซะ ให้เรามองโลกในแง่ดีอ่ะนะทุกคนยกตัวอย่างเช่น สายภาพอ่ะ วันนี้คุณมองภาพบ่อยๆคุณคิดถึงภาพนั้นอ่ะเหมือนยกตัวอย่างเช่นคุณอยากจะได้รถใช่ไหมคุณคิดถึงรถบ่อยๆอยู่ดีๆอีกไม่นานคุณก็สามารถมีรถได้อ่ะประมาณนี้เลยค่ะหรือบางทีเรานึกถึง โควิดใช่ไหม โควิดอาจจะมาหาเราก็ได้อะไรประมาณนี้ต่างกับกันเราให้ตีบวกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอก จักรวาลคุ้มครองเราอยู่แล้วเทวดาคุ้มครองเราเพราะเราทำบุญเป็นประจำเราสวดมนต์เป็นประจำเดินไปไหนมาไหนก็ต้องปลอดภัย ต่อให้คือพี่นี่อธิษฐานจิตหมดเลยนะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองครอบครัวเราให้ปลอดภัยจากอันตรายใดๆทั้ง ไม่ให้คือให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเรานะปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงหรือบางทีสวดมนต์ อุทิศส่วนกุศลไปด้วยซ้ำพี่นิดก็เจอเหมือนกันค่ะทุกคนนะวันนี้ก็เจอค่ะนะบางทีวันคือแบบ คนในซอยเนี่ยค่ะนะทุกคน เขาก็จะแบบนะ คนในซอยมีคนเป็นโควิดคนนั้นคนนี้ก็จะมาพูดอะไรแบบเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็บังคับเขาให้เขาไม่พูดไม่ได้ เราก็ไม่อยากจะฟังตัวเราเองก็กำลัง โฟกัสในเรื่องด้านดีใช่ไหมอ่ะแต่เราก็ไม่อยากจะรับฟังแต่พอวันนี้พี่ตื่นรู้อย่างนึงที่ไปเรียนรู้กับแม่ครูวันนี้ คือ เราไม่สามารถไปบังคับให้เขาไม่พูดไม่ได้ เพราะมันเป็นสิ่งแวดล้อมที่แบบคนเขาก็อยากจะพูดอะ แต่เราจงเปลี่ยนที่เราว่าเขานิ่งไว้อะนะแต่บางทีอะถ้านิ่งไม่ได้ก็จะอาจจะนั่นเลยนะแต่อยากจะบอกว่านิ่งไว้นะคะ พี่นิดก็วันนี้พี่นิดก็นิ่งไม่ได้นี่ก็อาจจะพูดอะไรไปนิดนึงค่ะทุกคนมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ย คนเราอะเรื่องของการเกิด เราเคยไปฟังหลวงพ่อในช่อง YouTube TikTok อะสอนเนาะโยม อย่าลืมว่าวันนี้คนเราเกิดมาเนี่ย เกิดมาอะไรคะหนึ่งต้องเจ็บ ต้องป่วยหรือต้องตายค่ะเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาเราก็เลยมีสติตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะคะแต่บางทีมันก็อาจจะเผลอได้นะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเรามาเคลียร์จิตเคลียร์ใจตัวเองให้ดีแล้วมันก็จะหายไปคุณก็จะมีความสุข ยิ้มเยอะๆ <laughs> แล้วก็ใส่พลังงานดีๆให้กับตัวเองนะ แล้วอีกต่อมานะคะสายภาพแล้วใช่ไหม แล้วก็ สายมโน มโนถึงเรื่องอะไรเหมือนวันนี้เรามโนถึงเรื่องสมมติเราทำงานใช่ไหมเกี่ยวกับงานเรา เรามโนถึงว่าวันนี้ เราจะขายดีมากออเดอร์เราจะปัง สั่งของมาเท่าไหร่ก็ไม่พอขายแน่นอนอ่ะเราจะขายได้เท่านี้เท่านี้แล้วในที่สุดเราก็ทำได้จริงๆอ่ะ เนี่ยอะไรแบบนี้ค่ะ หรือเอาในแง่ดีที่พี่เคยได้บางทีอ่ะพี่ขอบคุณโทรศัพท์ไว้อ่ะไม่เชื่อว่าแฟนจะซื้อให้ในที่สุดก็ได้มันขอบคุณอะไรบอกรักอะไรไว้ได้ทุกสิ่งเลย แม้กระทั่งขอบคุณบอกรักตัวเองก็พูดแต่สิ่งดีๆให้กับตัวเองอ่ะอยู่ดีเราก็ดึงดูดเราเดินไปไหนมาไหนก็มีความสุขต่างกับกันเราเดินออกไปโดยที่เราไม่โปรแกรมอะไรตัวเองเลยอ่ะเราจะได้เหมือนไปดูดขี้เข้ามาในตัวเราอ่ะทุกคนนะเหมือน เรากำลังดูดซ่วมอ่ะเข้ามาใน ดูดขี้เข้ามาในโถส้วมอะไรประมาณนี้ประมาณเหมือนกันเลยค่ะ ถ้าวันนี้เราไม่คุมจิตคุมใจตัวเองให้ดีค่ะเราอาจจะไปดูดขี้เข้ามาในร่างกายเราในตัวเราได้เหมือนเราอาจจะไปเจอขยะก็ได้อะไรแบบนี้มันจริงนะทุกคนมันเรื่องจริงทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่จิตเราจริงค่ะ ได้มาลึกรู้ว่าเฮ้ย จิตเราเนี่ยนำพาเราไปที่ต่ำก็ได้ที่สูงก็ได้ค่ะทุกคนค่ะ เราอยากจะมาแบ่งปันนะคะเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนด้วยต่อมาค่ะนะคะสาย acting ค่ะ เหมือนคุณมโนว่าวันนี้อ่ะ แฟนอ่ะ จะซื้ออะไรมาให้กิน หรือจะเอามะละกอมาให้แบบเนี้ย คือชอบมโนไปอย่างเงี้ยนะแล้วแฟนก็เอามาให้หรือบางทีเรามโนไปว่าแฟนจะซื้อเนี่ย ขาตั้งโทรศัพท์ให้แฟนไม่รู้นะคะ แฟนไม่ได้ไม่รู้ อ่ะพี่มโนไปเองก่อนแล้วค่ะ ว่าเขาจะซื้อมาให้เขาก็ซื้อมาให้เหมือนก็เคยโมโนเกี่ยวกับเรื่องว่าอยากกินทุเรียนอ่ะ แล้วอยู่ดีแฟนก็ซื้อมาให้อะไรแบบเนี้ย เคยคิดแม้กระทั่งว่าในเรื่องที่ไม่ดีนะคุณถ้าคุณคิดในเรื่องที่แบบว่ายกตัวอย่างเช่น คุณคิดว่าแฟนคุณ เคยเป็นอ่ะ เคยพูด ทำไมแฟนถึงเป็นแบบนี้แบบนี้เขาเป็นแล้วเขารู้สึกเขาพูดกับเราว่า ถ้าไม่ดีก็แปลว่ากูทำอะไรมาไม่ดีกับมึงเลยใช่ไหมอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้แล้วเฮ้ยเรากำลังผิดนะ ที่เราจะไปเปลี่ยนแฟน แฟนก็ถูกอยู่แล้ว แต่เราไปเปลี่ยนเขาไง เราก็เลยมาเปลี่ยนที่ตัวเองทีเนี้ยเรารู้อย่างน้อยก็มีเขาที่เขาเตือนเรา ถ้าสมมติว่าพี่นิดไปเปลี่ยนแฟนอ่ะ บอกให้เขาเป็นแบบนี้แบบเนี้ย เราอาจจะได้เลิกกัน แทนที่เราจะมาเปลี่ยนที่จิตใจเรา ลองมาเปลี่ยนที่ใจตัวเองว่าเดี๋ยวพี่จะมาแบ่งปันนะ พี่ก็จะโปรแกรมตัวเองเหมือนกันค่ะทุกคน คือใครได้นั่นโคตรโชคดีอ่ะ นอกจากตื่นเช้ามาเราขอบคุณตัวเองแล้ว บอกรักตัวเองแล้วให้โปรแกรมตัวเอง17อย่าง ให้เราใส่ หรือบางทีถ้าคุณไม่โปรแกรมคุณก็ไปสวดพระคาถาเงินล้านก็ได้ค่ะทุกคนค่ะ เช้าเย็นเช้าเย็นนะคะพระมหาจักรพรรดิบอกเลยดีแน่นอน เนี่ยค่ะพี่อยากให้เนี่ยคุณรู้สึกว่าฉันเป็นคนที่โชคดีเรื่องของความรักที่สุดในโลก ฉันได้รับพรจากพระเจ้าได้ทุกวัน ฉันมีแต่คนรักและเมตตา ฉันเสมอ ฉันได้พบรักของฉันทุกวัน พระเจ้าสร้างคนที่แสนดี ให้เกิดมาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน แฟนของฉันแสนดีมากๆ สุภาพอ่อนโยนและแข็งแรง เขาปกป้องฉันได้ คนรักของฉันเป็นคนที่เก่งที่ทุกๆเรื่อง รักษาชีวิตตัวเองได้อย่างดีเยี่ยม คนรักของฉันมีหัวใจที่บริสุทธิ์ รักเดียวใจเดียว มีจิตใจที่มั่นคง พระเจ้าได้สร้างคนรักที่ดีที่สุดในโลก คนรักของฉันสมบูรณ์แบบที่สุด คนรักของฉันเป็นแรงบันดาลใจให้ฉันไปสู่จุดที่ดีที่ยอดเยี่ยม ทุกวัน ชื่นชมกับคนรักที่แสนดีของฉัน คนรักของฉันจิตใจงดงามที่สุด เก่งที่สุด คนรักของฉันทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ คนรักของฉันอยู่กับฉันตลอดเวลา เวลาที่เขาต้องการฉัน คนรักของฉันมีเสน่ห์และน่าหลงใหลอยู่ด้วยแล้ว เข้าใจฉันเสมอ ให้เราโปรแกรมตัวเองทุกวันหรือไปดูในช่อง YouTube ด้วยนะ ใครสำหรับใครที่อยากจะแบบ คุมจิตตัวเองอะแต่ว่าให้ต้องให้ท่องทุกวันนะ พี่รู้สึกเลยว่าถ้าเราไม่ท่องทุกวันมันก็จะ เหมือนเดิมอะ เพราะจิตของเราเนี่ย มันคิดไปเยอะแล้วว่าแฟนเรามันเป็นแบบนี้แบบเนี้ย ถ้าวันนี้เราอยากจะให้แฟนเราเป็นเรือเอาย่อๆก็ได้นะคะเวลาแฟนทำอะไรให้เราดีๆให้บอกขอบคุณนะรักนะขอบคุณนะเดี๋ยวนี้เธอดูแลฉันดีจังเลยเอาคำสั้นๆก็ได้ขอบคุณพ่อนะที่ดูแล ฉันดีนะเราแม่ดีอะไรแบบเนี้ยเอาประมาณย่อๆก็ถ้าเราไม่ใส่เยอะนะ ทำไมถึงใส่พลังด้านดีไปเยอะๆเพราะว่า ไอ้จิตคนเดิมอะที่มันยังที่คุณกำลังจะกำเริบที่แบบบางทีอาจจะเลิกกันอะ แต่แทนที่คุณจะโปรแกรมตัวเองใหม่ว่าเอ้ย เนี่ยเรารักกันดีมากเรารักกันนานอะไรแบบเนี้ย เราก็จะได้รักกันนานๆไงทุกคนต่อมาค่ะ ยกตัวอย่างเช่นสายมโนคุณมโนถึงว่าวันหนึ่งฉันจะได้มีเงิน มาซื้อเมทอกกินเพราะรู้สึกว่าร่างกายไม่โอเคแล้วอยากให้ระบบขับถ่ายดีขับถ่ายดีพุงยุบหน้าท้องแบนราบอะไรแบบเนี้ย นะคะ เราก็เลยเนี่ย ทุกคนเราก็เลยได้อยู่ดีๆก็ตัดสินใจซื้อมาอะไรแบบเนี้ย เราก็เลยตัดสินใจมาซื้อกินเพื่อจะทำให้เราขับถ่ายดีแล้วก็ขับถ่ายดีมา 4-5 วันแล้วทำให้เราแบบรู้สึกโล่งอ่ะนะ จากที่แบบเหมือนเราจะปวดหัวเจ็บคอก็หายอ่ะก็ไม่เป็นแล้วนะคะ นี่แหละสาย acting คือการสวมกันเป็นยกตัวอย่างเช่นวันนี้คุณสวมกันเป็นดาราหรือวันนี้คุณสวมกันเป็นแม่ทีมใช่ไหมอ่ะคุณสวมกันเป็น CEO อ่ะคุณต้องทำยังไงบ้างในการเป็น CEO ในการเป็นแม่ทีมต้องทำแบบไหนอ่ะ นะคะเราก็เหมือนประมาณนั้นหรือนี่แหละ ให้เรารู้สึกว่าเราได้แล้วเหมือนวันเนี้ยคุณ สวมกันเป็น ผู้นำหลักล้าน VIP ต่างๆหรือหน้างานของคุณหรือเป็นคนธรรมดาแต่คุณเป็นแม่ทีมใช่ไหมคุณก็รู้สึกว่าฉันแบบเก่งมากฉันขายดีมากอะไรแบบเนี้ยประมาณเนี้ย ให้เราสวมกันเป็นแล้วก็แบบรู้สึกว่ามันได้มาแล้วเหมือนยกตัวอย่างเช่น คุณอยากจะได้เงินที่พี่เคยได้นะ อยากได้เงินสัก 10,000 บาทอะภายใน1 เดือนคุณก็รู้สึกตั้งแต่วันแรกที่คุณโปรแกรมเลยว่าวันเนี้ย ฉันได้เงิน 10,000 บาทตั้งจนกว่ามันจะเข้าบัญชีเราจริงๆอะหรือว่าวันนี้คุณโปรแกรมว่า ฉันมีรายได้หลักแสนอะ ภายใน1 เดือนอะ เราก็ได้เลยแต่ว่าครูจะสอนเสมอว่า ไม่ต้องเอาน้อยเพราะครอบครัวเราต้องใช้เงินเยอะครูว่าถ้าเราจะทำทั้งทีให้ทำให้ได้แบบหลักล้านไปเลยอะ หรือเราโปรแกรมไปเลยว่าวันนี้เรามีรายได้หลักล้าน แล้วคุณก็จะมีรายได้หลักล้านฉันมีสมองอัจฉริยะฉันมีความรู้มากพอที่จะได้จำนวนเงินมหาศาลฉันมีสมองเงินล้าน ให้เราโปรแกรมตัวเองแบบนี้ว่าเรามีสมองเงินล้าน ฉันเป็นผู้นำหลักล้านนะ อะไรประมาณนี้ ให้เราสวมกันเป็นแล้วรู้สึกว่าเราเป็นเราได้แล้วแล้วเราก็ลงมือทำ เนื้องานของเรา ให้ได้ตามนั้น ต่อให้วันนี้เราทำไปแล้วเราได้เท่าไหร่ก็คือดีอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะเอาที่เราไหวเราตั้งเป้าเท่าที่เราไหวอ่ะที่เราสามารถทำได้ พอได้เป้านี้เราก็เปลี่ยนเป้าใหม่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยทุกคน แต่คนสำเร็จจะสอนให้เราตั้งเป้าใหญ่ไปเลยอย่าเอาแค่แบบเป้าเล็กๆเพราะไหนๆเราก็ตั้งเป้าเราต้องคิดใหญ่ไปเลย
ล้างมือให้น้องด้วยวิน ให้น้องเข้าไปข้างใน
ขอบคุณทุกคนนะคะที่กด Subscribe แล้วก็กดไลค์ค่ะกดแชร์เพื่อช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกันนะ
ล้างมือ ให้น้องเข้าไปข้างใน
อย่างน้อยเราก็รู้สติแหละพี่นี่ก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยเจอเรื่องอะไรมานะจนทุกวันนี้เข้าใจแล้วเราขอเจอแต่เรื่องราวดีๆเถอะทุกคนค่ะ พี่ก็อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากจะสงบสุขอยากจะให้ครอบครัวแบบไปอยู่ในทิศทางที่ดี ถ้าทุกคนเป็นคนหนึ่งที่แบบ อยากจะมาร่วมเป็นกันเป็นแสงสว่างช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกันไหมคะหรืออยากจะปลดล็อกเรื่องราวในชีวิตพี่แนะนำให้ทุกคนไปดู คลิปมหากาพย์นะคะ21วัน พี่ดูจนพี่เคลียร์จิตได้แต่พี่อยากจะมาทำคลิปเพื่อแบ่งปันช่วยเหลือผู้คนด้วยนะคะ แล้วเราก็จะตั้งใจทำงานของเราด้วยแล้วก็บวกกันแบ่งคลิปเนี้ยพี่อยากจะปั้นช่อง YouTube พี่ให้พี่มีรายได้ จากการทำช่อง YouTube เนาะ นะเราอยากจะมี passive income ในช่อง YouTube แล้วก็จะมีอะไรเลี้ยงรอบครอบครัวเรา เนาะขอบคุณทุกคนมากนะคะที่มาสนับสนุนสินค้าหรือมา ดูให้หรือแม่ๆพี่ๆนะคะ อ่ะนี่ก็จะทำตัวให้ดีที่สุดนะสำหรับตัวนี้แต่ลืมบอกว่าอันไหนที่ไม่ดีก็จะตัดออกนะคะทุกคน อ่ะ ประมาณนี้ หรือยกตัวอย่างเช่นครูจะสอนเสมอว่า อย่าไปนึกถึงอดีตเลยพี่ชอบพูดถึงอดีตนะคะแต่ พี่จะพูดยังไงดีว่าให้มันลืมนะคะพี่ก็บอกเลยว่าขอโทษนะที่ฉัน พี่ระลึกถึงงานนั้นนะที่พี่ชอบพูด ขอโทษนะที่ฉันแบบไปพูดถึงเธอเคยเป็นนะเคยทำงานนี้มาแล้วก็เลิกอ่ะแล้วก็ไม่พูดถึง แล้วอยู่ดีก็ต้องมาพูดถึงอ่ะแต่ในระหว่างที่การสร้างตัวก็ห้ามพูดเลยนะทุกคนโดยเฉพาะเรื่องราวแย่ๆมันจะทำให้เราแบบไม่นั่น ไม่อยากจะไปอ่ะ มันเหมือนรู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้แต่ต่างกันถ้าเรื่องราวดีๆมันก็สามารถพูดได้ ทุกคนอ่ะแต่จริงๆแล้วเขาไม่ให้พูดเรื่องอะไรเลย ให้เราอยู่กับปัจจุบัน ว่าชีวิตเราดีแล้วเรามีรายได้หลักล้านเรียบร้อยแล้วให้เราอยู่กับโฟกัสตอนนี้ นะอดีตเป็นยังไงก็ช่างแต่ให้รู้สึกว่าตอนนี้เรามีแล้ว เรามีตามจำนวนที่เราตั้งเป้าแล้ว คือแบบจริงๆนะเรื่องคนเราอ่ะคนไทยส่วนมากติด เกี่ยวกับอดีตไหมคะทุกคนเป็นเหมือนกันไหม เราติดกับอดีตจนทำให้เราไม่อยากจะทำปัจจุบันแล้วเพื่ออนาคตเราเลยนี่ก็เป็นคนหนึ่งค่ะ เอ๊ะทำไมมันไม่เลิกพูดเรื่องในอดีตสักทีวะอะไรเงี้ยแต่เรื่องราวดีๆนะไม่เป็นไรทุกคนแต่ ส่วนมากอะถ้าเรื่องแย่ๆเนี่ยอย่าไปพูดเลยค่ะทุกคนให้พูดแต่เรื่องราวดีๆอะ ให้เรารู้สึกอยู่กับปัจจุบันอะ เราอยากจะหนีอดีตแต่ว่าบางทีตัวเรานี่แหละ ยังไม่ปลดล็อกสักทีอะเป็นเหมือนกันไหม นะ ให้อยู่กับปัจจุบันให้ดูแลตัวเองให้ดีดูแลครอบครัวให้ดีแล้วก็ลืม คือบางทีอะ เรื่องของคนอื่นอะ ถ้าคุณไม่อยากทุกข์ใจก็อย่าไปเก็บ เรื่องของคนอื่นอะเข้ามาในหัวใจเรา เป็นเหมือนกันนะพี่ก็ไม่อยากจะเก็บเรื่องของคนอื่นมาใส่บางทีเราไปเจอพี่พยายาม ทำยังไงก็ได้ส่วนมากพี่จะสวดมนต์ เพราะเป็นการแก้กรรมได้ง่ายเลยค่ะ อโหสิกรรมแล้วก็สวด ยิ่งสวดยิ่งดีค่ะชีวิตเราจะดีขึ้นดีขึ้นเหมือน นอกจากตัวเราสร้างบารมีให้ตัวเองแล้วใช่ไหมแล้วสิ่งที่มองไม่เห็นหรือจักรวาล ท่านจะส่งเราไปอยู่ที่ที่ที่ ดีที่เราต้องการ ถ้าเราทำได้นะทุกคนพี่รู้สึกเลยว่าตั้งแต่พี่สวดพระคาถาเงินล้านอะต่างกับไม่สวดสม่ำเสมอนะมันคนละทิศคนละทางเลยเคยสวดติดต่อกันเป็น9 วันแล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยจิตใจก็ดีแล้วแบบ เหมือนใจเราไปอีกทางนึง
พี่ตัดได้ไหม
อยู่มุมไหนไปดูตรงค้นหาที่จำไม่ได้แล้วอยู่แถวนั้นลูก วันนี้พี่ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ก็ลองนะคะเอาไปปรับใช้ดูปัจจุบันพี่ก็นะคะก็ขายกระเป๋าค่ะได้2 ใบนะคะ แล้วก็ซื้อกำลังกินตัวนี้อยู่เมทอกค่ะเพื่อล้างลำไส้นะคะระบบขับถ่ายดีย่อยดี เพื่อจะทำให้พุงยุบน้ำหนักลดค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าเรากินของมันของหวานไปเยอะหรือกิน หมูหมากาไก่ไปเยอะเลยเราอยากจะให้เจ้ากรรมนายเวรที่เรากินเข้าไปเนี่ยออกไปจากร่างกายทำให้เราสุขภาพดีหุ่นดี ผิวพรรณดีเนาะ หลักๆแหละคือ ไขมันมันจะไปก่อร่างกายเราอยู่ถ้าเรากินดีท็อกซ์ก็จะช่วยล้างลำไส้ แม่ทำงานอยู่ไม่เห็นก็ไปค้นหากันให้เจอ แป๊บหนึ่ง เขาก็จะช่วยนะคะล้างลำไส้ของเราให้สะอาดค่ะนะคุณ ไขมันที่มันไปก่อตามร่างกายเราโดยเฉพาะไขมันเลวอ่ะไขมันที่ไม่ดีมันจะไปก่อในร่างกายนะทุกคนพอเรากินดีท็อกปุ๊บเขาจะค่อยขจัดสิ่งสกปรกอ่ะออกสารพิษต่างๆที่เรากินเข้าไปออกให้เราค่ะแล้วพอรู้สึกได้เลยวันแรกที่กินค่ะขับถ่ายอย่างพี่นะว่าเราความจริงนะทุกคนโอ้ออกเยอะมาก 3-4-5 รอบ ขับถ่ายดีมาก เรารู้สึกว่าเขากำลังทำงานช่วยไล่อะไรสักอย่าง เรากินหลังอาหารใช่ไหมอ่ะมันก็ดีนะแต่บางคู่ว่าให้กินท้องว่างเขาจะช่วยบล็อกมั้ง แต่รู้สึกว่าคุมหิวนะทุกคนเหมือนไม่ได้กินอาหารเยอะมากเลยอ่ะเหมือนก่อนหน้านี้ กินเยอะมากแต่ทุกวันนี้รู้สึกว่ากินน้อยลงแล้วอะค่ะทุกคน เห็นไหมแต่ก่อนพี่จะโพสต์กินเยอะมากแต่ทุกวันนี้รู้สึกว่ากินน้อยลงค่ะ นะคะเขาจะช่วยในเรื่องหลายอย่างดูแลระบบข้างในอ่ะ ปอดตับไตอะไรต่างๆนะคะระบบทั้งห้าข้างในอ่ะหลอดเลือดนะคะ หัวใจสมองให้สะอาด ระบบย่อยอาหารได้ดีผลพลอยได้ของเขาคือหน้าท้องจะแบนราบ แขนขาไขเหมือนว่าเรามีไขมันแบบนี้ใช่ไหมเขาจะค่อยเบิร์นไปเรื่อยๆออกไปแล้วเรามันก็จะ ไม่มีในร่างกายก็จะยุบออกไปเรื่อยๆก็จะทำให้เราแบบหุ่นดีได้แต่หลักๆคือได้แล้วแหละ ขับถ่ายง่ายนะคะขับถ่ายง่ายขึ้น พี่ขอจบคลิปนี้แค่นี้ขอบคุณมากนะคะบ๊ายบาย สนใจก็ปรึกษาได้ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องรับการขับถ่ายนะคะ ก็ add ไลน์มาที่ 098 นะคะ 5049762นะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวพี่ก็จะว่าไปทำลิงก์ไลน์ทำอะไรใหม่เหมือนกันนะทุกคนนะเพราะเราไม่มีลิงก์ไม่มีอะไรขายของอะไรมานานยังไม่ได้ทำลิงก์ทำอะไรเลย นะพี่นิดก็ไม่ได้เก่งทุกอย่างหรอกแต่พี่นิดเรียนรู้แล้วก็ฝึกทำพี่นิดก็อยากจะมีชีวิตดีเหมือนกับทุกคนที่อยากมีเลยล่ะค่ะนะคะ ทุกคนจะมาร่วมเป็น แสงสว่างที่เหลือผู้คนด้วยกันไหมทุกคนอยากจะมีรายได้ดีๆไปด้วยกันไหมแค่นั้นเองถ้าทุกคนอยากมีก็นะคะ add ไลน์มาหรือทักเฟซมาได้เลยนะหรือไม่มาทำกับพี่พี่ก็ไม่ได้ว่ากันค่ะนะไปแล้วจ้าบ๊ายบาย